สวัสดีครับ อยู่กับผมซองรถไถนาอีสานซิ่งครับ ปีนี้หมานแต่ถนนพี่น้อง สามงานสี่งานแล้วครับที่ถนนเข้านา มื้อนี้ก็อยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดคือเก่าครับ วันที่สองแล้วพี่น้อง ของการทำงานอยู่ หน้าแปลงนี้ครับ เฮ็ดถนนเข้านาครับ ปูนครับตั้งแต่ผลมา ตั้งแต่ป่าไผ่ผลครับ ว่าเพื่อนแบ่ง แบ่งให้ลูกแล้วครับ ฟังทั้งนั้นก็ของผู้หนึ่งครับ ฟังรถจอดเฮ็ดงานอยู่นี่ก็อีกของผู้หนึ่งครับ เลยเฮ็ด ถนนผ่ากลาง เพิ่นว่าสิเฮ็ดเป็นหม้องตากข้าวว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นหาหม้องตากข้าวยาก เพิ่นเลยสิ เฮ็ดถนนไว้แล้วก็พอได้อาศัยได้เฮ็ด หม้องตากข้าวครับ บ่มีเวลา บ่ทันได้ไปหาซื้อขาตั้งกล้องพี่น้องก็เลยบ่เห็นตอนเวลาทำงานครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วพี่น้อง แล้วไล่ดินมาใส่หม่องต่ำนี่จักหน่อยครับ มื้อนี้ก็ถึงตัดอ้อยพี่น้อง ให้บ่าวเบิด ขนอ้อยไปขายให้ครับ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวทำงานก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวลิงก่อนครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ